สวัสดีครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมฟอร์มหลังศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับถ่ายทอดสดตรงจากวิกหมอชิดนะครับเวลาเดิมนะครับเวลา สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับคู่ที่หนึ่งครับมวยรอบปูนเสือสาย เอ นัดที่สองนะครับคู่นี้ใครแพ้ตกรอบครับ จะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นดาราเดชเอราวัณนะครับเป็นมวยมาเสริมแทนทางด้านวันชนะเกียรติเจริญชัยนะครับพบกับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านซุปเปอร์เจ๋งปอพินพัฒน์นะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับ คู่ที่สองครับมวยรอบปูนเสือสาย เอ นะครับนัดที่สองนะครับคู่นี้ใครชนะนะครับจะได้เข้าไปสู่รอบแปดคนนะครับส่วนผู้แพ้นะครับไปตัดเชือกนะครับกับผู้ชนะคู่ที่หนึ่งครับจะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นลูกกรมหลวงดาบป้อมมหาชัยนะครับจะพบกับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นสิริโชคสอสริญญานะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับ คู่ที่สามครับรองคู่เอกนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นทวนกอกัมปนาทจะพบกับทางด้านฟ้าสถานราชานนท์นะครับหรือว่าฟ้าสถานนำแสงก่อสร้างคู่นี้นะครับจะต่อยกันที่พิกัดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับคู่ที่สี่นะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกนำรายการนะครับของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีจะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นคิงเกียรติเจริญชัยนะครับจะพบกับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นพันพยัคฆ์นะครับสิทธิ์จ่าติ๊กครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับคู่นี้เคยต่อยกันมาที่จังหวัดสตูลนะครับผลปรากฏว่าฝ่ายแดงคิงเกียรติเจริญชัยเป็นฝ่ายชนะลงเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาขาดลอยท้ายๆครับ มาดูคู่ที่หนึ่งนะครับของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็จะเป็นนะครับมวยรอบนะครับปูนเสือสาย เอ นัดที่สองนะครับคู่นี้ใครแพ้ตกรอบครับ จะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นดาราเดชเอราวัณนะครับเป็นมวยมาเสริมแทนทางด้านวันชนะเกียรติเจริญชัยนะครับจะพบกับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านซุปเปอร์เจ๋งปอพินพัฒน์นะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับ มาดูทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็เป็นดาราเดชเอราวัณนะครับซึ่งเป็นมวยมาเสริมแทนทางด้านวันชนะเกียรติเจริญชัยนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับอาวุธครบเครื่องนะครับ มวยเข่าปั้มตีนะครับเหนียวแน่นนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงมีฮึดมีสู้ตลอดนะครับจังหวะฝีมือดูว่าเป็นรองความเก๋า ไอ คิว มวยสมองมวยนี่ยังดูว่าเป็นรองนะครับวงในมีปั้มตีนะครับไล่แขนค้ำแทงเด้งตีสู้นะครับแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะฝีมือ ไอ คิว สมองมวยนี่ดูว่าเป็นรองทางด้านคู่ต่อสู้สามฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนแสงเทียนสอสอนสิงห์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ช่องเจ็ดสีชนะเทเนเกิลน็อกเอาท์ยกที่หนึ่งเป็นเลิศมอเข็มทิศเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดยะลา ครั้งสุดท้ายไปแพ้คะแนนให้กับพลังเดชสอรักชาติเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ช่องเจ็ดสีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านซุปเปอร์เจ๋งปอพินนภัทรนะครับเป็นมวยนะครับเก๋าเกมนะครับจังหวะฝีมือ ไอ คิว สมองมวยนี่ถือว่าดีนะครับอาวุธครบเครื่องนะครับหนักหน่วงรุนแรงนะครับ เดินหน้าท้าชนอย่างดีนะครับเด้งตีปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับอาวุธครบเครื่องนะครับหมัดเท้าเข่าศอกนะครับ เดินหน้าสาดแข้งเตะต่อยฟันศอกนะครับอาวุธหนักแรงวงในนี่มีไล่แขนปั้มตีเด้งตีสู้นะครับการยืนระยะปลายๆนี่ดูว่าดีกว่าเลยนะครับ ไฟแรกนะครับที่ดูว่าแพ้มานี่แพ้ธรรมชาตินะครับแพ้ตัวเล็กนะครับแพ้ตัวเล็กนะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้นี่มาใหญ่เหลือเกินนะครับวันนั้นนะครับ อาวุธครบเครื่องครับสมองมวย ไอ คิว มวยจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือมวยนี่เหนือกว่าแน่นอนครับ สามฟอร์มหลังมีชนะคะแนนเพชรพิมายสิทธิ์ครูเจี๊ยบเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่พระรามสองชนะคะแนนหลักชัยจิ๋วตอหลักชัยเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ช่อง ที จี เอ็น ครั้งสุดท้ายครับไปแพ้คะแนนให้กับสิริโชคสสริญญาเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ช่องเจ็ดสีวันนั้นขึ้นไปครับดูตัวเล็กครับคู่ต่อสู้นี่ตัวใหญ่นะครับวันนั้นครับ มาดูคู่ที่สองนะครับของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับก็เป็นมวยรอบปูนเสือนะครับสาย เอ นัดที่สองคู่นี้ใครชนะนะครับจะได้เข้าสู่รอบแปดคนต่อไปนะครับสำหรับผู้แพ้ครับไปตัดเชือกกับผู้ชนะคู่ที่หนึ่งครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นลูกกรมหลวงดาบป้อมมหาชัยนะครับจะพบกับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านสิริโชคสสริญญาคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ มาดูทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็เป็นทางด้านลูกกรมหลวงดาบป้อมมหาชัยเป็นมวยสไตล์จังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องนะครับปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงการยืนระยะปลายๆนี่ดูว่าใช้ได้นะครับจังหวะฝีมือสมองมวย ไอ คิว นี่ดูว่าดีอาวุธครบเครื่องครับออกได้ทั้งซ้ายและขวานะครับปั้มตีเตะต่อยรุนแรงเหนียวแน่นนะครับการยืนระยะปลายๆนี่ดูว่าดีนะครับ แต่ดูว่ารูปร่างช่วงชกนี่เสียเปรียบคู่ต่อสู้ชัดเจนครับสามฟอร์มหลังมีชนะคะแนนต่อเก็บสแกทองรีสอร์ทเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดขอนแก่นชนะคะแนนคมเพชรสิทธิ์แสนไกลเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดขอนแก่น ครั้งสุดท้ายไปชนะคะแนนวันชนะเกียรติเจริญชัยเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ช่องเจ็ดสีครับวันนั้นดูชนะเยอะครับแต่ราคาคู่ต่อสู้นี่รอโกงเลยนะครับวันนั้นครับที่ช่องเจ็ดครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านสิริโชคสสริญญานะครับ ถือว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินสิริโชคนี่ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกนะครับน่าจะชัดเจนครับ เป็นมวยสูงยาวนะครับเข่าแหลมเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับได้เปรียบรูปร่างช่วงชกเดินขวางหน้าค้ำแทงนะครับ การยืนระยะไปปลายนี่ยังดูว่าเป็นรองนะครับแต่ว่ารูปร่างช่วงชกนี่ได้เปรียบชัดเจนครับอาวุธครบเครื่องครับ เตะต่อยนะครับหนักหน่วงรุนแรงนะครับจังหวะฝีมือ ไอ คิว มวยสมองมวยนี่ดูว่ายังเป็นรองคู่ต่อสู้วงในนี่ปั้มตีนะครับมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงผมตีนี่ดูว่าได้เปรียบชัดเจนนะครับวงใน สามฟอร์มหลังมีชนะคะแนนโชติชัยปอสุวรรณโชติเมื่อวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชนะคะแนนวุฒิชัยชอโคยูฮะอีซูซุเมื่อวันที่ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครั้งสุดท้ายไปชนะคะแนนซุปเปอร์เจ๋งปอพีนภัทรเมื่อวันที่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่ช่องเจ็ดสีวันนั้นขึ้นไปได้ใหญ่ครับ มาดูมวยคู่ที่สามนะครับของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับซึ่งถือว่าเป็นรองคู่เอกนะครับของรายการนะครับ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็เป็นทวนกกัมปนาทนะครับจะพบกับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นฟ้าสถานนำแสงก่อสร้างหรือว่าฟ้าสถานราชานนท์ตัวเดียวกันนะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับ มาดูทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็เป็นทางด้านทวนกกัมปนาทนะครับเป็นมวยเข่านะครับจอมลงทุนนะครับไม่สนเชิงครับเดินหน้าท้าชนนะครับเตะต่อยหนักแรงนะครับ วงในนี่ปั้มตีห่มตีนี่เหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะหลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวยนี่ดูว่าดีกว่านะครับการยืนระยะปลายๆนี่เหนียวแน่นนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธครบเครื่องเตะต่อยนะครับฟันศอกได้หนักหน่วงรุนแรง วงในมีปั้มตีนะครับไล่แขนค้ำแทงนะครับเด้งตีสู้นะครับวงนอกนี่ไล่แขน ขวางหน้าค้ำแทงนะครับมีหมัดศอกนะครับเสริมนะครับเตะต่อยออกได้หนักหน่วงรุนแรงอาวุธครบเครื่องสมองมวย ไอ คิว นี่ไม่เท่าไหร่นะครับการยืนระยะปลายๆนี่ดูว่า น่าจะดีกว่านะครับ ดูวันชกอีกทีนะครับดูว่ามาดีไม่ดีนะครับสำหรับทวนครับมาดีนี่ผมถือว่าน่ารุ้นเลยนะครับสำหรับทวนนะครับ สามฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนฉลองชัยเกียรติเจริญชัยเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่สนามมวยลุมพินีชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สามฤทธิชัยกสกุลเชื้อเมื่อวันที่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ช่องเจ็ดสี ครั้งสุดท้ายไปชนะคะแนนเงินแท้ต้อยธุรกิจบันเทิงเมื่อวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่ช่องเจ็ดสีถือว่าช่วงหลังมานะครับฟอร์มกำลังดีขึ้นมานะครับสำหรับทวนนะครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านฟ้าสถานนำแสงก่อสร้างนะครับหรือว่าฟ้าสถานราชานนท์นะครับตัวเดียวกันนะครับ เป็นมวยฟอร์มกำลังร้อนแรงนะครับสดขึ้นมานะครับ สามสี่ ฟอร์มหลังนี่ยังไม่เคยแพ้ใครนะครับเป็นมวยเข่านะครับจังหวะฝีมือนี่เตะต่อยแรงเหลี่ยมในเด้งตีสู้นะครับ วงนอกนี่ดูว่าถ้าจับในได้นี่นะครับยังเสียเปรียบนะครับที่ การยืนระยะนะครับวงในนี่ก็มีตีสู้นะครับปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับแต่ว่าหัวจิตหัวใจนี่ยังดูว่าเป็นรองคู่ต่อสู้นะครับเป็นมวยอาวุธครบเครื่องครับออกได้นะครับ หมัดเท้าเข่าศอกนี่ออกได้หนักหน่วงรุนแรงครับจังหวะฝีมือ ไอ คิว สมองมวยนี่ยังเป็นรองคู่ต่อสู้ครับวงในปั้มรัดมัดตีนะครับ เบียดกันไปกันมานี่ท้ายๆนี่ดูว่าทางด้านคู่ชกนี่น่าจะดีกว่าครับสามฟอร์มหลังมีชนะคะแนนสอนชัยสอยิ่งเจริญการช่างเมื่อวันที่แปดกันยายนสองพันห้า ร้อยห้าสิบหก ที่ช่องเจ็ดสีวันนั้นขึ้นมาม้วนเดียวจบครับชนะคะแนนมาประลองสอบุญยงยศเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ช่องเจ็ดสีวันนั้นขึ้นมาครับแย่งกันเอามาประลองนะครับต่อ สองหนึ่ง แล้วก็แพ้ขาดครับสบายครับวันนั้นครั้งสุดท้ายครับไปย้ำแค้นชนะคะแนนมาประลองสอบุญยงยศเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดอุทัยธานีแบบสู้กันไม่ได้ครับ มาดูมวยคู่ที่สี่นะครับของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกนำรายการนะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นคิงเกียรติเจริญชัยนะครับจะพบกับทางด้านนะครับคู่ปรับเก่านะครับก็เป็นทางด้านพันพยัคฆ์สิทธิ์จ่าติ๊กนะครับคู่นี้นะครับเคยชกกันมาที่ภาคใต้นะครับที่จังหวัดสตูลนะครับผลปรากฏว่าไอแดงคิงเกียรติเจริญชัยนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาขาดลอยนะครับคู่นี้ก็จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับไฟล้างตานะครับแก้มือครับ มาดูทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็เป็นคิงเกียรติเจริญชัยนะครับเคยชนะคะแนนมาที่จังหวัดสตูลนะครับเป็นมวยนะครับฟอร์มนี่ถือว่าสดมากๆนะครับช่วงหลังๆมานะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับ เป็นมวยสไตล์นะครับเดินบู๊สู้นะครับกล้าแลกกล้าชนนะครับหมัดเท้าเข่าศอกนะครับครบเครื่องอาวุธหนักแรงนะครับกล้าแลกกล้าบวกนะครับวงในนี่ปั้มรัดมัดตีนี่เหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับเดินเปิดเกมตลอดนะครับเดินหน้าท้าชนนะครับประเภทถอยหลังหกล้มครับสำหรับคิงนะครับเดินหน้าท้าชนขวางหน้าค้ำแทงเด้งตีนะครับวงในนี่ปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงกล้าแลกกล้าบวกกล้าชนนะครับชวนทะเลาะไปเรื่อยนะครับสำหรับคิงเกียรติเจริญชัยนะครับหมัดเท้าเข่าศอกนี่ออกได้หนักหน่วงรุนแรงนะครับฟอร์มนี่ถือว่าสดมากๆนะครับ ช่วงหลังๆมานะครับสามฟอร์มหลังมีชนะคะแนนชายเล็กควายทองยิมเมื่อวันที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่สนามมวยลุมพินี ชนะคะแนนย้ำแค้นชายเล็กควายทองยิมเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ช่องเจ็ดสี ครั้งสุดท้ายครับไปชนะคะแนนนะครับพันพยัคฆ์สิทธิ์จ่าติ๊กเมื่อวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดสตูลครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านพันพยัคฆ์สิทธิ์จ่าติ๊กนะครับ ฉายานะครับพยัคฆ์โหดครับเคยแพ้มาที่ภาคใต้นะครับที่จังหวัดสตูลครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องครับ อาวุธนี่หนักหน่วงรุนแรงนะครับโดยเฉพาะหมัดนี่ออกได้หนักแรงนะครับศอกคมอันตรายนะครับ ต้นๆนี่นะครับเดินเข้ามานะครับทะเลอทะล่านี่มีโอกาสลงเปลได้เลยนะครับสำหรับคู่ชกนะครับ วงในนี่มีปั้มตีนะครับเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับขวางหน้าค้ำแทงนี่ถือว่าทำได้ดีนะครับจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางนี่ถือว่าทำได้เก่งนะครับเป็นลูกเก่งนะครับ มีศอกนี่คอย สับอยู่ตลอดนะครับหมัดต่อยได้แรงนะครับศอกออกได้คมนะครับคู่ต่อสู้โดนนี่มีโอกาสลงเปได้นะครับ แต่ยังดูว่านะครับ ไฟนี้มาชกที่ ช่องเจ็ดนะครับเป็นตอนกลางวันนะครับดูว่าการยืนระยะปลายๆนี่ดูว่าน่าจะเป็นรองทางด้านคู่ต่อสู้ครับ คู่นี้นะครับเคยต่อยกันมาที่จังหวัดสตูลนะครับหนึ่งครั้งผลปรากฏว่าทางด้านฝ่ายแดงคิงเกียรติเจริญชัยนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาขาดลอยท้ายๆนะครับ ต้นๆนะครับวันนั้นขึ้นไปนี่ทางด้านคิงเกียรติเจริญชัยนี่โดนหมัดโดนศอกนี่มีอาการนะครับวูบวาบนะแล้วก็เดินหน้าท้าชนนะครับจับวงในปั้มรัดมัดตีนะครับแล้วก็ทางด้าน คู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินพันพยัคฆ์ก็ออกอาการยอมไปนะครับวันนั้นสามฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนไฟป่าสอนรงฤทธิ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่สนามมวยราชดำเนิน ชนะคะแนนลมทะเลสิทธิ์ซ้ออึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่สนามมวยลุมพินี ครั้งสุดท้ายครับไปแพ้คะแนนให้กับคิงเกียรติเจริญชัยเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดสตูลครับ มาดูคู่ที่ห้านะครับสำหรับศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับซึ่งเป็นมวยนะครับ สำรองนะครับมวยรอบปูนเสือนะครับฝ่ายแดงก็จะเป็นทางด้านทองสอยิ่งเจริญการช่างนะครับหรือว่าทองเพชรพญาไทตัวเดียวกันนะครับเป็นมวยทีมงานคนจัดนะครับข่าวว่าถูกถอดออกไปนะครับ ล่าสุดก็เอากลับมาเป็นตัวสำรองนะครับเผื่อว่าจะผลักดันขึ้นเป็นตัวจริงได้นะครับ พบกับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นลั่นกรุงกอกลมเกลียวนะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับ มาดูที่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็เป็นทางด้านทองสอยิ่งเจริญการช่างนะครับเป็นมวยทีมงานคนจัดนะครับข่าวว่าถูกถอดออกไปนะครับล่าสุดนี้เอากลับมาเป็นตัวสำรองนะครับเผื่อว่าจะผลักดันขึ้นเป็นตัวจริงได้นะครับเป็นมวยเข่าดุดันนะครับบูสู้ดีนะครับวงในนี่มีปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงวงนอกนี่เป็นจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องครับแต่ดูแล้วว่าหลักเหลี่ยมฝีมือ ไอ คิว สมองมวยกระดูกชื่อชั้นมวยนี่ยังเป็นรองทางด้านคู่ชกนะครับได้เปรียบหน้าเสือตัวเงินนะครับเจ้าบ้านคนจัดครับสามฟอร์มหลังมีแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สี่ฉมวกเพชรสวารีเมื่อวันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่จังหวัดนครราชสีมาแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ห้าหานชัยอันสุขุมวิทเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ช่องเจ็ดสี ครั้งสุดท้ายครับไปแพ้คะแนนให้กับเอมมี่สิทธิ์ป่าโอเมื่อวันที่ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ช่องเจ็ดสีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านลั่นกรุงกอกลมเกลียวนะครับ เสียเปรียบหน้าเสือนะครับเจ้าบ้านคนจัดนะครับ เป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับเตี้ยหนาล่ำนะครับอาวุธ ออกได้หนักหน่วงรุนแรงนะครับจังหวะเตะต่อยผิวโต้ดีนะครับวงในนี่มีไล่แขนปั้มรัดมัดตีสู้ดีนะครับเหนียวแน่นแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ แต่ว่าดูว่านะครับหน้าเสือตัวเงินนะครับดูว่ายังเป็นรองทางด้านคู่ชกนะครับ ทำกลัวว่าทำแล้วราคาจะไม่มานะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือ ไอ คิว สมองมวยดีครับอาวุธหลากหลายครับหนักแรงวงในนี่ถือว่าฉลาดนะครับมีไล่แขนค้ำหน้าขวางแทงนะครับปั้มรัดมัดตีนี่เหนียวแน่นแข็งแรงครับแต่มองว่าหน้าเสือตัวเงินเป็นรองคู่ต่อสู้ครับสามฟอร์มหลังมีชนะคะแนนมังกรขาวกอสกุลเชื้อมาวันที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ช่องเจ็ดสีชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สามธนูพิษต่ออ่ำอนันต์เมื่อวันที่ยี่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ศึกมวยดีวิถีไทยครั้งสุดท้ายไปแพ้คะแนนให้กับศรีณรงค์พอศรีสุการเมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ช่องเจ็ดสีครับ